สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาสอนเกี่ยวกับ Cardiovascular system นะคะ จะเป็นระบบหัวใจแล้วก็ระบบหลอดเลือดค่ะ ซึ่งระบบนี้นะคะก็มีความสำคัญต่อร่างกายของมนุษย์เราเป็นอย่างมากเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็จะมารู้เกี่ยวกับ blood vessel นะคะว่ามีอะไรบ้าง ทางเดินแรกของเลือดเนี่ยก็คือทางหลอดเลือด artery นะคะ ก็คืออยู่ตรงหลอดเลือดนี้นะคะ ก็จะมีความใหญ่ขึ้นมาหน่อย เลือดก็จะส่งมาที่ arteriole ค่ะ และ arteriole เนี่ยก็จะส่งไปที่ capillary ก็คือหลอดเลือดฝอยนั่นเองค่ะ ก็จะอยู่บริเวณนี้ จากนั้นก็เกิดกระบวนการต่างๆนะคะ ถัดมาก็จะเป็นที่ venule ค่ะ capillary ก็จะส่งมาที่หลอดเลือด venule venule ก็จะส่งไปที่หลอดเลือด vein ค่ะ จากนั้น vein ก็จะส่งไปที่ต่างๆของร่างกายค่ะ ถัดมานะคะเราก็จะมารู้จักผนังของหลอดเลือดค่ะว่ามีอะไรบ้าง หลักๆเลยเนี่ยก็จะมีทั้งหมด 3 ผนังค่ะ ผนังที่อยู่ชั้นในสุดนะคะก็คือ tunica intima นะคะ ซึ่ง tunica intima เนี่ยก็จะอยู่ชั้นในสุดเลยเป็นผนังหลอดเลือดที่อยู่ข้างในสุดเลยนะคะ ซึ่งจะมีเยื่อบุผิวก็คือตัวนี้ค่ะ simple squamous epithelium ก็คือจะเป็นแค่ชั้นเดียว เพราะว่าจะให้แบนบางเพื่อที่ให้สารเนี่ยผ่านได้ง่ายนะคะ แล้วก็จะมีตัว internal elastic lamina นะคะ ก็จะเป็นตัวที่ทำให้แบบมีความยืดหยุ่นด้านในนะคะ เพื่อที่จะแบ่งแยกระหว่าง intima แล้วก็ media ค่ะ ถัดมานะคะจะเป็นชั้นตรงกลางค่ะ คือtunica media ซึ่งจะประกอบไปด้วยกล้ามเนื้อเรียบค่ะ smooth muscle แล้วก็จะประกอบไปด้วย elastic fiber ค่ะ เพื่อที่จะให้มีเส้นใยยืดหยุ่นช่วยในการบีบตัวแล้วก็ขยายตัวของหลอดเลือดค่ะ แล้วก็จะประกอบไปด้วย external elastic lamina ด้วยค่ะ ถัดไปนะคะจะเป็นชั้นนอกสุดเลยเนี่ย หรือเราจะเรียกว่า tunica external ก็ได้ค่ะ หรือว่า tunica externa ค่ะ ซึ่งจะมีตัวเนื้อเยื่อเกี่ยวพันอยู่ก็คือ connective tissue ประเภท collagen fiber ค่ะ เพื่อที่จะเกิดความแข็งแรงช่วยเพิ่มความแข็งแรง แล้วก็ช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นให้ผนังหลอดเลือดด้วยค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นรูปเปรียบเทียบระหว่างartery แล้วก็ vein ค่ะ ในตัวของหลอดเลือด artery นะคะ จะมีผนังที่หนาแต่ว่าลูเมนเนี่ยจะเล็กกว่าตัวของ vein แต่ในทางกลับกันนะคะ vein เนี่ยจะมีผนังที่แคบ แต่ว่าตัวลูเมนเนี่ยจะกว้างมาก ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นตัว capillary ก็คือตัวหลอดเลือดฝอยค่ะ ก็จะมีลักษณะแบบนี้ ถัดมานะคะเราจะมารู้จักตัวหลอดเลือดทางช่องทรวงอก แล้วก็ตรงช่องท้องค่ะ ก็คือตัว abdomen แล้วก็ตัว thoracic ค่ะ ซึ่งอันดับแรกเนี่ยก็จะเป็นตัว ascending aorta นะคะ ก็คือหลอดเลือดแดงขนาดใหญ่ที่อยู่ส่วนต้น ก็คือจะอยู่บริเวณตรงนี้ค่ะ อยู่ส่วนต้น ก็คือจะมีทั้ง right แล้วก็ left ก็คือทั้งซ้ายแล้วก็ขวาค่ะ ถัดมานะคะจะเป็นตัว ascending aorta นะคะ ก็คือจะอยู่บริเวณนี้ ก็คือจะลงมาแล้วค่ะ แต่ว่าตรงโค้งๆเนี่ยก็มีชื่อเรียกเหมือนกันนะคะ ก็คือ aortic arch หรือว่า arch of aorta ค่ะ ส่วน descending aorta นะคะ ก็จะลงมาก็จะกลายเป็น thoracic aorta ก็คือหลอดเลือดตรงช่องทรวงอกนั่นเองค่ะ ซึ่งลงมาอีกเนี่ยก็จะเป็น abdominal aorta ก็คือในช่องท้องค่ะ ถัดมานะคะเราก็จะมารู้จัก abdominal aorta นะคะ ซึ่ง abdominal aorta นะคะ ก็คือหลอดเลือดแดงในช่องท้องนั่นเองค่ะ จะประกอบไปด้วย 3 ส่วนหลักๆเลยนะคะ ก็คือ 1. Inferior phrenic artery นะคะ จะเป็นตัวนี้ค่ะ ด้านบนของ celiac ก็คือจะทำหน้าที่ในการเลี้ยงพื้นผิวของด้านล่างเนี่ยของกระบังลมค่ะ ก็คือจะเลี้ยงพื้นผิวด้านล่างของกระบังลม 2 นะคะ ก็จะเป็นตัว iliac trunk ก็คือจะทำหน้าที่ในการเลี้ยงอวัยวะส่วนต้นของทางเดินอาหารก็คือ foregut นะคะ ส่วนอันดับที่ 3 นะคะ ก็คือ superior mesenteric artery นะคะ จะทำหน้าที่ในการเลี้ยงลำไส้กลางค่ะ ก็คือ midgut นั่นเองค่ะ ถัดมานะคะก็จะเป็นตัว artery of pubis ก็คือตัวนี้เนี่ยจะเป็นในอุ้งเชิงกรานละค่ะ ก็คือหลอดเลือดแดงในอุ้งเชิงกราน ก็ตัว common iliac artery นะคะ จะทำหน้าที่ในการเลี้ยงอวัยวะในอุ้งเชิงกรานแล้วก็ขาทั้งสองข้างก็คือตัว lower limb ก็คือตัวระยางล่างก็คือขานั่นเองค่ะ Internal นะคะ จะทำหน้าที่ในการเลี้ยง pubic ก็คือเลี้ยงอุ้งเชิงกราน ส่วน external iliac artery นะคะ จะทำหน้าที่ในการวิ่งลงไปเลี้ยงขาทั้งหมดเลยค่ะ ก็คือวิ่งไปเป็น femoral artery เพื่อจะเลี้ยงขานะคะ ส่วน internal ก็จะเลี้ยงอุ้งเชิงกรานด้านบนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพวกกระเพาะปัสสาวะ มดลูก ต่อมลูกหมาก กล้ามเนื้อบางส่วน แล้วก็ผิวหนังในบริเวณที่ใกล้เคียงค่ะ ก็คือจะเลี้ยงหมดเลยสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ